ค่ะ มื้อนี้มาตามความฝันแม่ปัน งวดที่ผ่านมาเลขครูบาเพิ่นได้มาห้าเก้าบ่ได้กลับหัว ออกห้าหกหกห้าเพิ่นได้มาแค่สองคู่เข้าตรงตรงแต่ว่าบ่ได้กลับหัวได้มาห้าห้าเก้าว่าซั่นว่าเลขครูบาที่เพิ่นไปได้มาจากวัดงวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วเพิ่นว่า เพิ่นว่าไปพื้นบ้านตำลาวเพิ่นว่างวดนี้ฝันเห็นดาราคนดังอีกแล้วเพิ่นว่า จะเป็นดาราคนใดลองไปติดตามแม่ปันพื้นบ้านตำลาวเพิ่นได้เลยค่ะ
อ๋อสวัสดีครับแม่ปานเป็นอย่างน้อยครับเป็นแต่เป็นเก็บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นแต่เก็บตะปวดแท้
ยาบ่คือเก่ามาสุเทียลกของ
โอ้คนนี้ว่าเอ้ยเก็บจริงไง
ต้องนั่งท้อบ่ได้ต้อง
เนาะ
ยายแล้วไปนั่งลกหยางเลยพวกหรือ เก็บบักนาวเหรอ
นั่งลุกหญ้าติ
บ่
เก็บบักนาว
มื้อเสียหญ้ามันบ่เป็น
เออ
มื้อรุนมาอีดอกอยากได้บักนาวแหมมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่แหมเอาบักนาวแหน่เด้อเออเอาโลดแม่เอาหน่วยนั้นก่อนแหน่แม่ว่าซั้น
ไปไปเฮ็ดให้เขา
กูนั่งซันหัวเข่าอยู่
ก็เลยยืด
นี่ล่ะกูเลยเดมือไปจั่งซี้ล่ะ
ยื้อ ยื้อเอาให้เขา
เออนั่งอยู่ซื่อเดมือไปจั่งซี้พรวดบาดเดียวโลด
มันปวด
อืม
อืม
อืมก็
ปวดแล้วก็เก็บมาเลยจ้ะ
ก็บ่เจ็บเดะ
โอ้ปวดซื่อ
บ่เจ็บชาเอ้ากูคือเป็นจั่งซี้ลุกขึ้นก็คลำหา
ฮะมันเป็นเนี่ย
เออกูว่ามันมีแนวมาว่ามันอิหยังว่าก้อนหินว่าอิหยังจั่งซี้มาเท้าใส่ขาเรานั่นแหมเป็นโคโลแหมเอ้าบ่มีมันบ่มีอิหยังอยู่สองเสี้ยวกูก็บ่มีอิหยังก็เลยยืนขึ้นยืนขึ้นอยู่เหลียวหน้าเหลียวหลังก็บ่มีอิหยังก็เลยย่างออกมามาแล้วมาอาบน้ำก็มาอยู่นี่ล่ะ
อืม อืม
ก็บ่เป็นอิหยังมีแต่ชาฮอดยามมื้อแลงมาไปนอนแล้วพลิกคิงบ่ได้บัดทีนี้ตื่นยามมื้อเช้าหนักไปหน้าหนักไปหน้าย่างก็สิบ่ได้บัดทีนี้ได้ชมกันดันปวดเหี่ยวจากนี่ไปหั้นเหี่ยวนี่ไปบ่ได้ไปบ่ไหวนั่นจั่งซี้ล่ะมันลั่นกดโลดเดะ
อืมอืมเศร้า
คันเรานั่นหัวน้อยน้อยมันก็เท่ากันคนโลด
เอานะครับ แยกกันได้เรียกครูบามาเนาะหาเก้าเนาะเรียกอาจารย์มันก็หาหกซะบ่ได้ครับหัวให้สาเลยสองคู่หนึ่งก็ได้เสียดายอยู่เอาไปตีนู่นนะ
ไปเข้านั่นล่ะก็น้องเบิ่งปีน
อืมเฮาบ่กลับหัวให้เพิ่น
ห้าเก้าแล้วห้าหกเนาะก็บ่หลายตัวเดะอื้อ
เพิ่นให้มา เพิ่นให้มาสองคู่หนึ่งโอ้ยเสียดาย
ที่เพิ่นคือให้แม่นอยู่งวดนี้ไปเอาอีกบ่
อืมไป
ธรรมธรรมดานี่
เนาะนี่ส่ำนี้นะ
อั่น
ให้เข้าแล้วแต่ว่าหั้นเรากลับหัวเนาะ
เก้ากับ เออ
มันก็บ่หลายตัวเดะ
อืม
บ่หลายล่ะ
อือสองคู่หนึ่งเนาะ
เรียกครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาพาหลานน้อยไปเบิ่ง
เบิ่งหม้อติ
อืมเอาว่าเขาเสือกไปเรียนจะเป็นจะได้บ่สอบติดบ่สินะ
เป็นจั่งใดบัดได้บ่เพิ่นว่า
กำลังใจเนาะเฮาก็ไปเบิ่ง
ก็ว่าได้อยู่นั่นล่ะให้ไปเรียกมันดอกสมมุติว่าหลายหลายนี่เขาสิไปเรียนอิหยังแล้วบัดนี้อั่นเขาสิไปมันบ่เป็นตาได้เพิ่นสิบ่ให้ไป
ที่เออ
อืม
เออ
อันใดเป็นตาได้จั่งไปให้เพิ่นเบิ่งให้
เออ
เป็นตาได้ได้บัดเพิ่นว่า
ครูก็ได้อิหยังอีกก็รวยคันเอา
พยาบาล
เออสองอย่าง
พยาบาลก็ได้อยู่
อือ
หลังเพิ่นว่า
ไปได้สองอย่างนี้
พยาบาลพยาบาลมันเข้าเวรหั้นผู้บ่มักเฮ็ดโน่นนั่น
นั่นล่ะเพิ่นว่าลำบากเอาครูซะเพิ่นว่า
เขา ลำบากเลย ผู้สำบายก็
อันนี้ครูก็สิไปพุ่นละทางบึงกาฬนั่นว่า
เพราะว่าพยาบาลเข้าเวรเข้ายามบ่ได้นอนเดะ
ก็สิติด
นั่นล่ะเพิ่นว่า
อือย่างอยู่หมดคืน
ดีหมดซุแนวเพิ่นว่าครูก็ดีพยาบาลก็ดีแต่ว่ามันลำบากว่าจั่งซี้
ดีหมดนั่นล่ะว่า พอแต่ได้
เลี้ยงได้มันได้แน่นอนเพิ่นว่าจั่งซี้มันลำบาก แต่ว่าให้เลือกเอาอีตาว่าเอาอันไหนดีเอาโตเป็นผู้เรียนก็โตเป็นผู้เลือกเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
ขึ้นอยู่กับผู้เรียนล่ะสิไปหัวสิไปทางใดได้แค่นั้น
เออ วันนี้เพิ่นก็เลย เว้าเลยเพิ่นก็เอาเงินเลขให้สองคู่เท่านี้ล่ะ ก็โอ้เสียดายอยู่ มื้อใดเฮาไปเอาอีกล่ะยาย
ยายย่าง
ไปบ่ได้ล่ะยาย
ติงติงก็บ่ได้
จักหน่อยเกิน
เจ็บขี้ก็บ่ได้แล้ว
ติงก็บ่ได้
เออ
กินยาเกินเอายามาทาอีกเกิน
เออนะ
หาเที่ยมันอีนั่น
เอาตัดเอาฟันยายไปก่อน
อี อีเพียนก็ว่าอยากไปอยู่อีเพียนหมู่เจ้าคือบ่ชวนข้อยแหน่
อืม เออ
คันแม่นอีตุ้ยบ่ไข้ก็สิชวนอีตุ้ยไปนำอยู่
เออบัดนี้ไปได้บัดเซาแล้ว
เออ
มันไปเที่ยไปอยู่หั้นไปไกลบ่บ้านใด่
จั่งว่า บ
แฮะ
บ่ไกล
ทางซำสูงแต่
อืม
เออทางท้องสูงเลยละ
ไปเที่ยวนี้จั่งไป
เอา
ไป
ฟันอะไรล่ะยายเฮาบัดนี้
ฝันเห็นบักเวียเด้อสู
หกเวีย
โอ้ยคนละวัดกันเด้อ
อืม ฝันเห็นบักเวีย
มันเห็นดาราอีกแล้ว
อืม ว่าฮีแม่มึงหยังอีลูกเต้าเลากอผู้ใดเป็นหยังไปหาฝันเบิ่งคนผู้นั้นผู้นี้แต่กูว่าบัดนี้จั่งใดจั่งว่าอั่น ฝันแล้ว นอนไปแล้วว่า เอ้ย มันก็แม่นนั่นแหล้วว่าซั้นว่า อันซุมหมู่นี้มันแม่นชาติแต่ก่อนมันทำบุญร่วมกันไว้หมดตั่วบัด ว่าแหม
คือมีผู้เว้าสิยาย
เออ
อืม
กูนอนอยู่ กูนอนง้อยง้อยลงไป เอ้า กูสิได้ไปทำบุญร่วมชาติเขาอยู่ไสน้อวะ ซุมหมู่นี้มัน แม่นเราบ่จักแม่นเราบ่เห็นมันก็เข้ามาในฝันเรามันก็เป็นเงาเป็นหยังมาคือเรารู้จักเลยนี่แหม
ค่ะ
อืม
แล้วคนถามเราก็ได้เว้าว่าผู้นั้นผู้นี้ชื่อว่าจั่งซั้นจั่งซี้แหม เป็นไปแบบนั้น
โอเค
เอ้ามันเป็นแม่นหยังแนวดีดีมันคือบ่ฝันกู ว่าจั่งซี้ บ่ฝันว่าอั่นบักเวียน เขาไปบ้านใหม่บัดนี้เรือนงามงาม ที่จริงที่จริงคันแม่นมามาถ่ายเอามื้อนั้นกูก็ว่าสิถูกเลขตุ้ย เป็นหยังจั่งว่าสิถูกเลข เรือนหกหลังงามงามแต่ว่า
อืม
เมียบักเวียนกูว่าแหม เรือนจั่งใดมางามมีแต่หลังใหญ่ใหญ่แดงจึ่งครึ่งอยู่กูว่าจั่งซี้ อันเมียบักเวียเลยว่า อันคนมาอยู่นี่มีแต่ผู้รวยรวยเด้ว่าซั่นมันว่า มีสายว่าหลังใหญ่ๆของผู้ใดมันใหญ่กว่าหมู่หลังเดียว อันของแม่สายเลามาก่อนหมู่เลารวยที่ดินแล้วพูนจากคุณไปพู้นแม่นของเลาเบิดว่าซั่นว่าจากนี้ขึ้นไปนี่แม่นของเขาเขาว่าก็บ่น้อยเด้ขึ้นไปทางพี่แม่นหมดว่าอีเมียบักเวียว่าบัดนี้อันเลยว่าจะฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อเมียมันว่าเมียยังได้ลูกสองคนยังเป็นอันเก่าอยู่แม่รวย
อืม
เมียมันไหม
เออ
กับลูกมันไหมมันผู้เก่ามันผลีดีอันพ่อเจ้านั่นก็ว่าจะฟ้าวไปเด้อซั่นคันมาเห็นบ้านเห็นเมืองกันแล้วสิเฮ็ดแนวกินให้กินข้าวซั่นบ่อึดแนวอยากแนวกินมันว่าสิเฮ็ดให้กินว่าซั่นบัดมึงเวียนโพโวย่างมาเฮ้วเฮ้วขึ้นบักแฮงเมียกูเกิดแล้วมื้อนี้เมียกูเกิดแล้วพะนะเฮ้ยกูเลยว่าบักกะนี่บ่เกรงใจเมียจักนิดเนาะกูว่าจั่งซี้หาในใจกูว่าเถาะ
เมียเกิดแล้ว
อืมเมียกูเกิดแล้วนี่เมียกูเกิดแล้วบัดนี้กูท่าบักรวยมาก็บ่นั่นกูมาว่าเรือนไม้สายมันหลังใหญ่มันเป็นหกอันห้าหลังนั้นมันน้อยกูว่าหกห้า
โอ
คันแม่น้มาแม่นถูกกูก็ได้ว่าไอ้บักรวยอยู่ว่าบักรวยบ่มา
ข้อย ข้อยก็มั่นใจว่าเรียกหลวงพ่อเขาแล้ว
หาเก้าเด้อ
ยังว่า
ข้อยก็เลยบอกมาเอาอีก
กูก็ว่าซั้นแม่นคันแม่นเลขอันนั้นบ่เข้า
เออ
มันก็ต้องนั่นแม่นคันมาเว้ากันคันเรียงใส่กันมันก็อาจสิได้ว่าซั่นเถาะ
ก็มั่นใจเรื่องหลวงพ่อแล้ว
คันมาเว้ากัน
อืม
กูก็ว่าอยู่เลขของเพิ่นนั่นมันก็เลขห้านี่มันก็บางกลางอยู่เนาะ
อืม
บัดเก้ากับหกก็ว่ามันเป็นตัวเดียวกันแหม
อืมอืมเอาเขาต้องไปตามหลวงพ่อใหม่เนาะ
คัน คันแม่นมาหากันแม่นมาเว้ากูว่ามันต้องได้
อืม
เพราะว่าเรือนหกหลังนี่โอ้ยใหญ่งามคักอีหลี
อืมยากตัวมื้อสุดท้ายพายังตุยหาหมออยู่สามหมื่นสี่หมื่น
จั่งใดจั่งว่าเมียกูเกิดแล้วเมียกูเกิดแล้วพะนะแหมว่ามันสิถูกเลขติบัดกูว่าบ่แม่นเลขกูสิถูกติกูเลยว่าจั่งซี้ล่ะกูนอนหูเมียขึ้น
อืม บ่มีไผเว้าให้ฟังอีกเด้อแต่เลขใส่ลาวบ่ขึ้นวะ
ฮะ
ลาวมื้อได้มื้อลาวมีบ่มันขึ้นได้บ่
บ่ดอกเนาะมีแต่ปวดบ่ได้นอนเจ็บ
เดี๋ยวปวดไว้เนาะ
อันนี้สิได้ตัวใดคันแล้วฝันเห็น
เจ็บ บ่ได้นอน
มันก็ว่าไปแล้วแม่หาหกแม่
มันเวีย ที่เวีย
มันจะเอา
ก็เบิ่งอันนั้นมันอีก
อายุติ มึงอายุเขาบ่
เออเบิ่งเลย
เออมึงอายุเวียเนาะ
แต่ซุมเราซื้อผ่านมามีแต่อายุ
อืม
พวกพวกกินตำบักถั่วพวกอิหยังมันมีแต่เอาอายุ
อยู่เวียเนาะ
เอาอายุนั่นไปใส่กัน
อือ
อืม อายุเวียร์ ศุกลวัฒน์
โอ้มันยัง
ศุกลวัฒน์ คณารศ อายุสี่สิบปี
สี่สิบปี
สี่สิบติ
เออ เกิดสิบแปดสองห้าสองแปด สี่สิบเอาสักนี่ละเอาเวียนี่ละ สี่
ตอบเลยกัน
เนี่ยนะครับสำหรับในทางของแม่ปัน นะครับฝันเกี่ยวกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ ไปบ้านเข้าเจ้านะครับ ประมาณ เพิ่นว่าหกหลัง เพิ่นหนึ่งหกหลังเพิ่นหนึ่งหลังน้อยหาหลังเนาะ
อืม
ยายมันก็ว่าสั่นหมอรวยมากก็คงมีโชค ก็ว่ายายได้เรียนหลวงพ่อมาแล้วมันใจเลยหลวงพ่อก็เริ่มพอได้มาตามโค้งสุดท้ายก็ได้ ตอนหลวงพ่อก็เป็นหาเก้าอยู่ ครับหัวหาหกก็คงจะมีโชค ยายก็เลยว่าตามต่อตามมาอยู่เวียเบิ่ง วันเกิดพศเกิดได้แล้วมันเคยออกอยู่เพิ่นว่า อันนำใดก็ได้เพิ่นเลยว่าให้วงสี่สิบสำหรับในทางมาปันของ เราพัฒนาวันที่ยี่สิบเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เอากระตามนี้เด้อนะครับเราเบิ่งปริมาณนะคุณยาย เอาไว้คุณยายส่งเศร้าไว้ไว้เด้อนะครับสำหรับอาการเจ็บอาการป่วย สานังก็ซื้อเดมือไปซื้อกะพิษเส้นพิษเอ็นเนาะว่าเป็นกระดูกบ่ได้ว่า หมออิสเรียก็ท่านพออยู่ เก็บหลายนะครับ เจสิลูกแรกก็ขั้นลูกแรกก็โอ้ยโอ้ยอยู่ หาไว้หายไว้เด้อยายเด้อ อ่ะตอนนั้นแหละพี่น้องนะครับ เรื่องน้ำมันคุณยายก็ให้โชคให้มัน มีใช่กันสุขสุขคน เอาขอบคุณคุณยายหลายเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ